อ่าโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจากการเล่นฟรีบนมือถือนะครับเพียงแค่เรานะครับขูดบัตรนะครับก็สามารถทำเงินฟรีเข้า Truemoney Wallet ได้แล้วนะครับตรงนี้เป็นยอดล่าสุดที่ผมได้รับเงินมานะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการถอนเงินล่าสุดนะครับในส่วนของการเล่นบัตรขูดฟรีนะครับบนแอปบนมือถือนะครับผมตรงนี้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมจำนวน หนึ่งร้อย บาทนะครับผมแอปนี้นะครับมีชื่อว่า Lucky Card นะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้นะครับพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับคำว่า Lucky Card นะครับแล้วก็ดูในส่วนของรูปแอปแล้วชื่อแอปด้วยนะครับว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะครับจากนั้นเนี่ยให้เราทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับในส่วนของ Lucky Card ถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนาะวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับเราสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของ Lucky Card นะครับอ่าโอเคนะครับก็อยู่ในตัวแอปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ให้เรากด Start ตรงนี้นะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยถ้ามือถือของเพื่อนๆเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่ดีนิดนึงนะครับเพราะว่าเครื่องผมเนี่ยมันเก่าแล้วเนาะมันก็เลยเป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งๆที่ว่าตั้งค่าแปลเป็นภาษาแล้วนะครับนี่ฮะตั้งค่าเป็นภาษาไทยแล้วนะแต่ว่ามันยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับแอปนี้เนี่ยเป็นแอปดาวน์โหลดฟรีนะครับไม่มีค่าสมัครไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับให้เรานะครับมากดที่เมนูที่สามนะครับจากนั้นเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเมนูภาษาไทยอยู่นะแต่ว่าเมนูด้านล่างเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่ากรอก ไอ ดี คำเชิญนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนะครับ สามพัน เหรียญตรงนี้กดเข้าไปตรงนี้เนี่ยถ้ามี ไอ ดี ของเพื่อนนะครับแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับก็ดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้สามารถกรอกตรงนี้ได้จะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยในการกรอกรหัสโค้ดนะครับผมไม่ได้บังคับเนาะก็อยู่ที่ความสมัครใจนะครับแอปนี้เล่นอย่างไรนะครับถึงจะได้เงินนะครับตัวนี้ก็จะมีคะแนนเหรียญทองด้านบนและก็เพชรนะครับวิธีการทำเงินนะครับเราจะต้องหาคะแนนเหรียญทองจากการเล่นบัตรขูดตรงนี้นะครับผมตรงหน้าจอนะครับผมได้มาที่เจ็ดคะแนนนะครับผมแต่รับสามารถคูณสิบสองได้ด้วยนะคูณคะแนนมากขึ้นได้นะครับเมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับเล่นง่ายๆแค่นี้เลยนะครับวันละยี่สิบครั้งนะครับนี่ครับคูณสิบสองนะครับสิบสามคูณไปอีกสิบสองครั้งนะครับวิธีการเล่นประมาณนี้นะครับผมต่อมานะครับด้านล่างตรงนี้เนี่ยมีอีกสามเมนูนะครับที่เป็นตัวทำในส่วนของคะแนนนะครับก็จะเป็นการหมุนวงล้อลุ้นโชคนะครับในการลุ้นเนี่ยก็จะเป็นการรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับหมุนได้วันละสิบครั้ง เราก็มากดลุ้นโชคตรงนี้เพิ่มเติมได้ในการหมุนวงล้อนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Super Slot นะครับผมตรงนี้เราสามารถเข้ามากดหมุนวันละ สิบ ครั้งได้เลยนะครับ อันสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเกมทอยเต่าเนาะเราสามารถเข้ามาเล่นเกมทอยเต่าตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับวันละ สิบ ครั้งเหมือนกันนะครับ เมนูที่สองนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนนะครับตรงนี้เราสามารถแนะนำเพื่อนต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok นะครับ เราสามารถไปแนะนำต่อได้นะครับ เพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมนะครับ การแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆเองนะครับ ว่าจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเลยนะครับ ก็ลองไปแนะนำเพื่อนดูต่อได้เลยนะครับ ทุกช่องทางเนาะ ต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่สามนะครับ ตรงนี้ก็จะมีระบบการเช็คอินนะครับ การทำภารกิจต่างๆ เพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมนะครับ ก็ลองเข้ามาทำภารกิจตรงนี้ในการรับคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมได้เลย ต่อมานะครับเมนูที่สี่นะครับในส่วนของมีหรือว่าฉันนะครับ การถอนเงินนะครับก็กดคำว่า withdraw ตรงนี้เลยนะครับ ตรงคะแนนของเราเนาะ การถอนเงินเนี่ยเป็นการถอนเข้าบัญชี True Money Wallet ช่องทางเดียวเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับของผมนะ แต่ถ้าเราสมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะมีการถอนเงิน สิบ บาทอยู่นะครับ ก็ลองถอนดูเนาะ ถอนเงินได้สูงสุดถึงหนึ่งอ่าแปดร้อย บาทนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งพัน บาทเนาะ แปดร้อย บาทสูงสุดนะครับ ผมได้ทำการถอนเงินไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมจำนวน หนึ่งร้อย นะครับ ดูประวัติเวลาตรงนี้ได้ ผมถอนเป็น True Money Wallet หนึ่งร้อย บาทนะครับ วันที่ สาม เดือน ห้า นะ เวลาก็ตีหนึ่งนะครับ เก้า นาทีนะครับ ถอนเวลาดึกนิดนึงนะครับ ซึ่งผมก็ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับ ในส่วนของการถอนเงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ตรงนี้ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมเนาะสำหรับ Lucky Card นะครับ ใครที่ยังมีบัญชีหรือว่ายังมีแอปอยู่เนี่ย ก็ยังเล่นแล้วก็ถอนเงินได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากเล่นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ผมมาอัปเดตให้ว่าทางแอปนะครับ ยังจ่ายแล้วก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเนาะ ใครที่ยังเล่นอยู่เนี่ยก็ยังเล่นได้ ส่วนใครที่ยังไม่อยากเล่นก็ไม่เป็นไรนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ